ชัยฏอนขู่เราให้เรากลัวความยากจนแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญาซึ่งการให้อย่างมากมายถามว่าวันนี้เราจะเชื่อใครแม้กระทั่งสัตว์ที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยริซกีของมันปัจจัยยังชีพที่พวกมันได้ใช้หากินในทุกๆวันเนี่ยยังมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเราในฐานะของความเป็นมนุษย์จะไปกลัวอะไรหัวใจที่มันกลัวความยากจนเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่เราไม่บริจาคจากทรัพย์สินที่เรามีอยู่บ้างเนี่ยอัลลอฮ์จะเอากลับจากเราด้วยกับสองเงื่อนไขด้วยกันทางทางตรงและทางอ้อมเชื่อมั่นในคำสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอย่ากลัวคำขู่ของชัยฏอนแล้วเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตอินชาอัลลอฮ์ วันนี้เนี่ยเราปรารถนาความร่ำรวยใช่ไหมครับวันนี้สิ่งที่เรากลัวมากที่สุดก็คือความยากจนผมอยากจะบอกเคล็ดลับหนึ่งครับว่าเมื่อไรก็ตามที่เราต้องการความร่ำรวยเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการบริจาคพี่น้องอาจจะคิดว่าอะไรบริจาคหรือต้องการความร่ำรวยทั้งๆที่เมื่อไรก็ตามที่เราบริจาคไปเนี่ยทรัพย์สินของเราเนี่ยลดน้อยลงจะทำให้เราร่ำรวยได้อย่างไรเราไม่เชื่อใช่ไหมครับการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดได้พูดว่ามานากอซอมาลูอับดินมินซอดะกอทรัพย์ของมนุษย์ทรัพย์ของบ่าวจะไม่ลดน้อยลงเลยจะไม่พร่องลงเลยจากการซอดะกอจากการบริจาคทรัพย์สินของเราจะไม่ได้ลดน้อยลงเลยจากการบริจาคสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันไว้ให้กับเราวันนี้เราต้องเชื่อครับคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีมุฮัมมัดไม่ได้พูดในเรื่องราวของศาสนาตามอารมณ์ความรู้สึกของท่านไม่ใช่ครับแต่สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดพูดนั่นคือวะฮีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามายันติกุอานินฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮาวันนี้ผมจึงอยากบอกกับพี่น้องไงครับว่าถ้าหากว่าต้องการความร่ำรวยจงบริจาคไปแต่วันนี้เรากลับไม่กล้าบริจาคเพราะอะไรครับเพราะเราคิดว่าเมื่อเราบริจาคไปทรัพย์สินของเราได้หมดไปเราจะร่ำรวยได้อย่างไรจากการบริจาคเพราะชัยฏอนเนี่ยมันหล่อลวงเราว่าอย่าได้บริจาคเพราะเมื่อไรก็ตามที่บริจาคมันหมดไปชัยฏอนมันขู่เราชัยฏอนมันขู่เราจริงๆครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ตรัสเอาไว้เลยว่าอัชชัยฏอนุยะอิดุกุมุลฟักรอวะยะมุรุกุมบิลฟะฮชาชัยฏอนมันจะขู่เราให้เราเนี่ยกลัวความยากจนขู่เราให้เรากลัวความยากจนและให้เราเนี่ยทำความชั่ววัลลอฮุยะอิดุกุมมักฟิเราะตัมมินฮุวะฟัตลาแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญาไว้ซึ่งการอภัยโทษและความกรุณาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลอฮุวาซิอุนอาลีมอัลลอฮฺทรงกว้างขวางครับวันนี้ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาเอาไว้ ชัยฏอนขู่เราให้เรากลัวความยากจนแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญาซึ่งการให้อย่างมากมายถามว่าวันนี้เราจะเชื่อใครเชื่อชัยฏอนกันนั้นหรือในสิ่งที่ชัยฏอนได้ขู่เราดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในอัลกุรอานไม่รู้กี่อายะห์ต่อกี่อายะห์พูดถึงเรื่องการเพิ่มพูนริซกีให้กับเราเพราะวันนี้เราต้องยอมรับครับว่าปัจจัยยังชีพที่เราได้รับเนี่ยเราได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการกำหนดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้กับเรา อายะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสก็คือกุลมัยยัรซุกุกุมมินัสสมาวาติวัลอัรฎ์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าใครคือผู้ที่ประทานปัจจัยยังชีพให้แก่พวกท่านปัจจัยยังชีพที่มาจากฟากฟ้าปัจจัยยังชีพที่มาจากแผ่นดินว่าใครคือผู้ที่ประทานให้กับพวกท่านกูลิลลาจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ประทานปัจจัยยังชีพให้กับเราวันนี้เรากลัวกันนั่นหรือครับกลัวในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญาเอาไว้ว่าจะให้กับเรากันนั่นหรือ วันนี้เราต้องเชื่อมั่นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาเอาไว้แม้กระทั่งสัตว์ที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยริซกีของมันปัจจัยยังชีพที่พวกมันได้ใช้หากินในทุกๆวันเนี่ยยังมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเราในฐานะของความเป็นมนุษย์จะไปกลัวอะไรอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า วะมามินดาบะติลฟิลอัรฎิอิลลาอะลัลลอฮิริซกุฮาไม่ว่าสัตว์ชนิดใดที่มีชีวิตอยู่เดินย่ำอยู่บนดุนยาเนี่ยปัจจัยยังชีพของมันริซกีของมันอยู่ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จัดการเองวันนี้เราเป็นมนุษย์เนี่ยเรากลัวอะไรผมคิดถึงคำพูดของซะลาฟุตซอเลห์ที่ได้พูดเอาไว้เมื่อช่วงอดีตที่ผ่านมาท่านได้พูดว่าชัยฏอนอิบลิสเนี่ยเมื่อมันร่วมตัวกันเพื่อที่จะหล่อลวงลูกหลานอาดัมหล่อลวงมนุษย์เนี่ยมันไม่เคยดีใจเลยนอกเหนือไปจากสามสิ่งนี้ถ้าว่ามันทำสำเร็จหนึ่งคืออะไรครับมนุษย์รบราฆ่าฟันกันเองสองคือมนุษย์ที่เสียชีวิตไปในสภาพที่กุฟรที่ฝ่าฝืนต่อหลักการของอัลลอฮ์ประเภทที่สามคือหัวใจที่กลัวความยากจนเราจะพูดถึงสิ่งนี้แล้วครับหัวใจที่มันกลัวความยากจนเนี่ยเราไม่เชื่อมั่นในคำสัญญาที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหะดีษบทหนึ่งที่รายงานโดยอบูดารดาบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยกำลังนั่งคุยกัน ในเรื่องของความยากจนกับหัวใจที่เกรงกลัวความยากจนและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินผ่านมาแล้วก็ได้ยินพอดีท่านนบีมุฮัมมัดพูดว่าอัลฟักรตะคอฟูนความยากจนใช่ไหมที่พวกท่านกำลังกลัวกันวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิขอสาบานต่อผู้ที่ชีวิตของมุฮัมมัดอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยในโลกดุนยาเนี่ยทรัพย์สินหรือว่าซิรกีเนี่ยจะไหลพลังพลูมาให้กับพวกท่านอย่างมากมายนบีมุฮัมมัดไม่ได้กลัวความยากจนจะเกิดขึ้นกับประชาชาติของท่านครับแต่สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดกลัวก็คือกลัวกลัวว่าหัวใจเนี่ยมันจะประสบกับอะไรพี่น้องลองนึกแลหะดีษนี้ให้ดีท่านนบีมุฮัมมัดบอกต่อว่าจนกระทั่งว่าไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้หัวใจของมนุษย์ที่ขาวสะอาดที่บริสุทธิ์เนี่ยจะเฉยเฉยออกไปจากหลักการของอิสลามได้เนี่ย นอกจากเรื่องของทรัพย์สินนอกจากเรื่องของดุนยาเท่านั้นนบีมุฮัมมัดไม่ได้กลัวความยากจนเพราะความยากจนคือบททดสอบที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความประเสริฐของมันมีมากมายที่ท่านนบีมุฮัมมัดพูดถึงวันนี้เราต้องเชื่อครับบริจาคในสิ่งที่เราได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมอยากจะยกเหตุการณ์หนึ่งหัวใจที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของการบริจาคยิ่งบริจาคยิ่งได้รับเพราะเขาเชื่อมั่นว่าเมื่อไรก็ตามที่บริจาคไปเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดแทนให้กับเขาอย่างมากมายกว่าสิ่งที่เขาได้บริจาคไป เหตุการณ์ของครอบครัวหนึ่งเป็นบุคคลที่ผมรู้จัก อัลลอฮ์ทดสอบเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินในอดีตที่ผ่านมามีเงินอยู่ห้าร้อยจะใช้ทั้งครอบครัวและเหมือนจะมากนะครับเพราะบางคนมีไม่ถึงห้าร้อยเลยไหนจะลูกไปโรงเรียนไหนจะขากับข้าวที่จะกินในวันรุ่งขึ้นเนี่ยกังวลมากกับทรัพย์สินที่มีอยู่แค่ห้าร้อยทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งครอบครัวลูกก็มีที่จะต้องไปโรงเรียนในขณะที่กำลังนั่งคิดอยู่นั่นอะไรเกิดขึ้นครับเปิดทีวีและช่องช่องหนึ่งนั่นก็คือช่องยาตีมทีวีและณขณะนั้นด้วยกับตักเดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดไปเจอพอดีกับครอบครัวของเด็กกำพร้าครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวที่น่าสงสารมากไม่มีอะไรที่จะประทังชีวิตในวันนั้นเลย นึกถึงตัวเองว่าเรายังมีห้าร้อยอัลลอฮฺอักบัรยังดีมากกว่าครอบครัวนี้และจะทำอย่างไรให้ครอบครัวนี้มีกินตังเรามีอยู่ห้าร้อยพูดกับภรรยาว่าเอาพันนี้ก็แล้วกันน้องเงินห้าร้อยที่เรามีเนี่ยเราบริจาคให้กับครอบครัวนี้ดีกว่าหัวใจของการเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหัวใจของการเป็นชาวมือบนเนี่ยครับแล้วแลกคำสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปรากฏว่าโอนเงินห้าร้อยให้กับครอบครัวนี้อย่างน้อยๆเราก็มีข้าวสารที่อยู่ในครัวพ่อที่จะประทังชีวิตให้กับลูกของเราให้กับเรากินในในวันพรุ่งนี้แต่ครอบครัวนี้ไม่มีอะไรเลยโอนไปห้าร้อยปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้กับเขาคู่แข่งทางธุรกิจแต่จริงมันไม่ใช่คู่แข่งแล้วครับแต่มันเป็นคู่ค้าขายของเหมือนกันในพื้นที่เดียวกันเรียกว่าคู่แข่งนั่นแหละครับแต่ผมใช้คำว่าคู่ค้าที่ไม่เคยเจรจาค้าขายอะไรกันเลยโทรมาสั่งสินค้าอย่างมากมายและสั่งสินค้าอย่างต่อเนื่องจากครอบครัวนี้จนกระทั่งครอบครัวนี้นะวันนี้ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจอย่างมากมาย มีเงินเหลือมากมายเพียงพอแกบอกกับผมว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเขาเนี่ยมากกว่าสิ่งที่เขาได้บริจาคไปในวันนั้นเสียอีกหัวใจของเขาที่มีความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺหัวใจของการเป็นชาวมือบนเนี่ยจนกระทั่งวันณวันนี้เนี่ยยังคงเป็นชาวมือบนให้กับคนที่ลำบากอยู่อย่างต่อเนื่องอัลลอฮ์ก็ให้อย่างต่อเนื่องอย่างมากมายให้กับเขาเช่นเดียวกันนั่นคือผลพวงจากการบริจาคถามว่าวันนี้เราเชื่อไหมในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราเราเชื่อไหมคำสัญญาที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าให้เราบริจาคแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราไม่ใช่เพิ่มพูนจากทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราซึ่งการอภัยโทษให้แก่เราด้วย นั่นคือสิ่งที่เราต้องการแต่เมื่อไรก็ตามที่เราไม่บริจาคเนี่ยครับความน่ากลัวมันจะเกิดขึ้นกับเราอุลามะได้พูดเอาไว้ว่าเมื่อไรก็ตามที่เราไม่บริจาคจากทรัพย์สินที่เรามีอยู่บ้างเนี่ยอัลลอฮ์จะเอากลับจากเราด้วยกับสองเงื่อนไขด้วยกันทางทางตรงและทางอ้อมอัลลอฮ์จะเอาไปจากเราอย่างแน่นอนวันนี้เราไม่นึกถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่วันนี้เราต้องนึกแหละครับทางตรงคืออะไรอัลลอฮ์จะให้ทรัพย์สินของเราเนี่ยมีปัญหาอย่างแน่นอนจะทำให้ทรัพย์สินของเราเนี่ยหมดไปบางทีให้บ้านของเราเกิดไฟไหม้ทรัพย์สินของเราเสียหายไปทั้งหมดบางทีอัลลอฮ์จะให้ทรัพย์สินของเราเบี้ยของเราที่ตั้งอยู่เนี่ยถูกลักไปเราไม่คิดไงประการที่สองคือโดยอ้อมอัลลอฮ์ให้ทรัพย์สินของเราขาดซึ่งบารอกะบางที่ชีวิตของเรามีปัญหาสุขภาพของเราไม่ดีเราต้องไปหาหมอเราต้องจ่ายค่ายาเป็นจำนวนมากบางครั้งขับรถอยู่รถเกิดอุบัติเหตุรถเกิดเสียจะต้องเอาตังที่เรามีอยู่เนี่ยไปซ่อมรถบางที่เราเอารถของเราเนี่ยไปชนท้ายรถคนอื่นจะต้องเอาตังของเราเนี่ยไปชดใช้ค่าเสียหายให้กับคู่กรณีของเรานั่นโดยอ้อมนั่นคือสิ่งที่อุลามะได้พูดเอาไว้วันนี้เราไม่เคยคิดไงครับว่าทรัพย์สินที่เราได้เสียไปเนี่ยผลพวงมาจากไหนเพราะฉะนั้นผมฝากไว้กับพี่น้องนะวันนี้นะครับฝากไว้กับตัวของผมเองเชื่อมั่นในคำสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอย่ากลัวคำขู่ของชัยฏอนแล้วเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตอินชาอัลลอฮ์คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์และพบกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์